จำไว้นะ ธรรมะไม่เคยล้าสมัย ธรรมะ อยู่ที่กิเลส อยู่ที่คน นะ ค้นหากิเลสเห็นกิเลสนั่นแหละคือธรรมะ นะทำลายกิเลสนั่นแหละคือธรรมะเป็นอาวุธที่พระพุทธเจ้าประทานไว้มอบให้พวกเรา เป็นของที่เลิศคือธรรมะคำสอนนี้เนาะ อ่าไม่ต้องไปหาหรอกสมบัติของโลกไม่เอา อ่ะเราทิ้ง อ่ะเราจะภาวนาตนเลยว่าอ่ะทรัพย์ของโลกอ่ะ ไม่มีใครหอบหิ้วไปได้หรอก อ่ะจะมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านตามสบาย ถ้าจะมาเอาสิ่งพวกนั้น แต่พวกเราจะมาเอาธรรมะ นะจะมาฝึกฝนตัวเองนำตัวเองให้พ้นภัยออกจากกิเลสตัณหาจากวัฏสงสารนี้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา หลวงตาขอให้กำลังใจพระลูกพระหลาน เนาะเออทั้งแม่ชีด้วยเนาะอ่าให้ความมั่นใจแก่ตัวเองอานาปานสติสมาธิเนาะทำให้มากเจริญให้มากหวังผลได้เลยเนาะเออเราจะไม่ตกต่ำเพราะเราขึ้นไปตัดอยู่ที่สูง <laughs> จริงไหมไม่ต้องไปสนใจเรื่องฟ้าถล่มดินทลายไม่ต้องไปสนใจว่าน้ำจะท่วมนะพายุจะเข้า เราสนใจแต่เรื่องกิเลสตัณหาในจิตใจเราต้องชำระล้างด้วยธรรมะ ด้วยธรรมโอสถด้วยธรรมอันประเสริฐนะเพราะฉะนั้น นั่นแหละคือหน้าที่ของนักบวชของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของพวกเราเนาะไม่ต้องไปสนใจเรื่องทรัพย์สมบัติเงินทองบ้าบอคอแตกเราทิ้งมาหมดแล้วเนาะเออเราจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเราจะทำให้หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว เราจะทำให้หมดอนาคตหมดหวังสิ้นหวังสิ้นคิดสิ้นกูสิ้นกรรมเราจะทำให้สิ้นอาสวะ ได้ได้ในปัจจุบันถ้ามันไม่สิ้นในปัจจุบันเราก็จะต่อสู้อีกหลายภพหลายชาติเราจะเป็นนักรบนะ เอาให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้